ไก่ผมเป็นไรครับพี่ตอนผมนวมสองครั้งแรกเนี่ยมันเตะดีบินดีนะครับแต่ผมนวมอีกครั้งเมื่อวานมันไม่ค่อยมีแรงหอบง่ายบินไม่ขึ้นแต่ว่าไก่เนี่ยมันสดสมบูรณ์ปกติเหมือนสองครั้งแรกเลยนะเมื่อวานแดดไม่ออกลมทั้งวันเห็นไหมนะครับแสดงว่าสภาพอากาศส่งผลต่อไก่ไหมส่งผลอย่างแน่นอนนะครับสังเกตได้เลยนะครับมือใหม่มาถามผมนะครับพี่ๆน้องๆที่หัดเลี้ยงไก่ใหม่ๆเนี่ยมาถามผมมักมักไม่ใช่สินะครับไม่ว่าผมหรือถามใครเนาะนะครับมักจะสนใจแต่คอร์สไม่ต้องการคอร์สต้องการคอร์สนะครับต้องการยาเลี้ยงนะครับแต่คุณจะได้คอร์สพันล้านร้อยล้านมานะครับคุณจะได้ยาเลี้ยงสุดชุดเทพชุด ห้าพัน ชุดหมื่นมานะครับมันไม่ช่วยให้คนบินอย่างแน่นอนนะครับการจะเลี้ยงไก่ให้บินดีนะครับหนึ่งเนี่ยนะครับ อะไรส่งผลต่อไก่บ้างนะครับตัวของไก่เองนะครับตัวของไก่เองมันต้องเป็นยังไงครับต้องแข็งแรงครับแข็งแรงก็คือนะครับได้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับอันนี้คือมันจะทำให้ไก่ยืนระยะได้นะครับไก่ต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับและไก่ก็ต้องสมบูรณ์นะครับแล้วน้องบอกว่าไก่หน้าแดงนะครับอ่าน้องชายบอกว่าไก่หน้าแดงสดสมบูรณ์เนี่ยไก่หน้าแดงสดสมบูรณ์เคยได้ยินไหมคำนี้อ่าหน้าแดงแต่ไม่มีแรงมันคือเรื่องปกตินะครับหน้าแดงไม่ได้การันตีว่าไก่จะมีแรงนะครับไก่หน้าแดงส่งผลอ่ามันบอกว่าเอ้ยสุขภาพร่างกายข้างในของมันเนี่ยนะครับมันสุขอ่ามันอ่ามันเอ้ยมันติดปากสุขภาพร่างกายข้างในของมันเนี่ยมันแข็งแรงนะมันไม่เจ็บมันไม่ป่วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเลือดมันก็ไหลเวียนได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นหน้ามันก็ถึงแดงไงนะครับแล้วก็ถ้าไก่จะบินดีนะครับไก่ก็ต้องหนึ่งเนี่ยได้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับก็สร้างกล้ามเนื้ออะไรอย่างสม่ำเสมอเนี่ยนะครับทำให้ไก่ยืนยืนระยะไก่ก็ต้องสดสมบูรณ์นะครับการออกกำลังกายก็ต้องแบบหาพลังงานเข้าไปทดแทนทดแทนนะด้วยอะไรนะไม่ใช่แบบจะแบบออกกำลังกายออกกำลังกายอย่างเดียวนะครับไอ้สำคัญก็คืออ่าไก่ก็ต้องแบบ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับไก่ต้องพักผ่อนให้เพียงพอเหมือนคนนั่นแหละนะครับเราอย่าแบบโหวิ่งทุกวันอะไรแค่ไหน แต่เวลาไปแข่งอ่ะเรานอนเรานอนไม่พอดูสินะครับเราเราแบบสมมติว่าเราแบบซ้อมมาทั้งวันเลยเป็นเดือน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 เป็นปีนะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้จะแข่งวันนี้นอนดึกเว้ยนะครับพักผ่อนไม่เพียงพอตื่นเช้ามาเราจะแบบฟิตฟิตปังไหมมันก็ไม่ฟิตถูกต้องไหมอันนี้คือตัวตนของไก่นะครับไก่จะบินดีก็ต้องเอาเมื่อนะครับสดสมบูรณ์แข็งแรงนะครับได้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับและก็พักผ่อนที่เพียงพอนะครับการบำรุงเนี่ยผมจะรวมอยู่ในการออกกำลังกายนะนะครับเพราะเราจะออกกำลังกายอย่างเดียวมันไม่ได้นะครับจะกินแต่ข้าวเปลือกอย่างเดียวไม่ได้มันต้องมีการบำรุงด้วยเนี่ยแค่นี้ก็ทำให้ไก่บินนะครับแต่ในฤดูหนาวในฤดูฝนเนี่ยนะครับอย่าลืมว่าสภาพอากาศมันส่งผลต่อไก่นะครับสภาพอากาศไม่ใช่แค่ฤดูหนาวฤดูฝนนะครับแค่เลี้ยงฤดูร้อนไม่ถูกวิธีเนี่ยการแดดมากเกินไปนะครับไก่โพกนะครับไก่โพกก็ไก่ไม่บินนะครับไก่ไม่ได้แดดก็ตัวไม่กระชับเห็นไหมว่าแดดสำคัญต่อไก่มากๆนะครับแดดเนี่ยสำคัญต่อไก่มากๆนะครับสมมติว่าเราเลี้ยงไก่ในหน้าในฤดูหนาวเนาะในฤดูในฤดูฝนก็ได้นะครับในฤดูฝนนะครับฝนตกทั้งวันทั้งคืนเนี่ยนะครับ มันไม่มันไม่มีแดดให้เลี้ยงนะครับไก่มันจะเนื้อตัวไม่กระชับนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงนะครับมันก็มีสูตรปรับเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงในฤดูหนาวก็ต่างกันนะครับในฤดูหนาวเนี่ยผมบอกเสมอว่าไก่เนี่ยในฤดูหนาวเนี่ยน่ากลัวที่สุดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่ปล่อยฝูงไก่เลี้ยงหรืออะไรนะเพราะมันมีลมไงนะครับหนาวอย่างเดียวมันไม่พอแต่มันมีลมเราลองนึกภาพอ่าเรานะครับออกกำลังกายเป็นนักฟุตบอลที่แบบประเทศไทยเนี่ยนะครับโอ้โหสภาพอากาศแบบ แดดเนาะปกตินะครับแต่ว่าเราไปเตะฟุตบอลที่แบบอ่าแบบประเทศต่างประเทศนะครับในแบบอากาศหนาวๆแบบนี้คิดว่าเราแบบกว่าร่างกายเราจะฟิตถูกต้องไหมมันมันมันเป็นประมาณนั้นแหละเพราะฉะนั้นนะครับพอมันเป็นแบบนี้เราก็ต้องมีสูตรนะครับวิธีการปรับเปลี่ยนในการเลี้ยงของเราอันนี้นะผมพูดถึงเรื่องสภาพอากาศนะครับสภาพอากาศเนี่ยส่งผลต่อไก่อย่างแน่นอนครับแต่นะครับก็จะมีสมมติว่าอ่าเราอาจจะ save สภาพอากาศไม่โดนลมไม่โดนฝนอะไรเลยนะนะครับไม่โดนสภาพอากาศแบบนี้นะครับแต่ว่าเราเราป้องกันดีหรือสถานที่เลี้ยงของเราเนี่ยมันมันแบบมันแบบอ่าปิดทึบว่านเถอะนะครับไม่โดนลมนะครับ อย่างต่อมาก็คือเราอาจจะพักผ่อนเขาไม่เพียงพอ หรืออาจจะไก่มันอาจจะอ้วนขึ้นนะครับไก่มันไม่ได้ขยับขึ้นอะไรต่างๆนะครับมันมีส่งผลมากๆนะครับแต่ถ้าเราคิดว่าเอ้เราแบบเราก็ออกกำลังกายปกติ แล้วก็เราได้พักผ่อนเขาอย่างเต็มที่นะครับนี่แหละแสดงว่าสภาพอากาศมันส่งผลต่อไก่อย่างแน่นอน มันอาจจะเป็นเพราะสภาพอากาศก็ได้ เราเลี้ยงไก่ไก่ไม่ได้กาแดดเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติที่ไก่มันจะไม่ค่อยบินนะครับถ้าเราแบบเลี้ยงไม่ถูกวิธีนะครับแต่คนที่เขาเลี้ยงเป็นนะครับเขาจะรู้วิธีการปรับนะครับไม่มีแดดนะครับหรือเจอฝนเนี่ยเขาจะปรับเป็นเลี้ยงอ่าแบบแบบครอบสุ่มแบบเปิดไฟอินฟราเรดอะไรใส่หรือเปล่า แสงความร้อนนะครับแสงแดดเนี่ยมันส่งผลต่อไก่มากๆ หรือความอุ่นๆเนี่ยนะครับมันส่งผลทำให้ตัวไก่กระชับนะครับสังเกตได้เลยนะครับเราเลี้ยงไก่ในอ่าตอนนี้เนี่ยในไม่ว่าจะเป็นฤดูหนาวนะครับหรือฤดูฝนฤดูอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่มันไม่มีแดดนะครับเนื้อตัวเราออกกำลังกายทุกวันนะแต่เนื้อตัวมันจะไม่กระชับเว้ยเนื้อตัวมันจะไม่กระชับ เพราะฉะนั้นนะครับน้องต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเลี้ยง และผมควรจะปรับยังไงครับ ผมควรจะเริ่มจากตรงไหนนะครับ อันนี้น้องอาจจะถามหรือเกิดคำถามในใจนะครับโอเคนะครับ น้องลองตั้งใจฟังต่อจากนี้ดีๆเนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศฝนนะครับหรือเราเลี้ยงในฤดูหนาวเนี่ยมันเจอลมนะครับ น้องควรจะเลี่ยงสภาพอากาศนะครับ คือแน่นอนเลยว่าถ้าเราใครเนี่ยนะถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้นะนะครับคนส่วนมากที่แบบอ่าเลี้ยงไก่เนาะก็จะเปิดอ่าสุ่มนะเปิดมุ้งไว้โต้ลมไปเลยตอนกลางวันเนี่ยฟ้าครึ้มลมพัดเนี่ยฤดูหนาวฤดูเนี่ยจะเปิดมุ้งไว้โต้ลมนะครับแบบนี้แหละไก่มันจะไม่บินนะครับเพราะมันเจอสภาพอากาศโต้โต้แบบนี้ เพราะฉะนั้นคุมไว้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนน้องคุมไว้เลยนะครับกลางวันน้องก็ทำแง้มๆไว้นะครับทำแง้มๆไว้แบบอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเนี่ยตอนกลางวันก็แง้มไว้แบบนี้นะแง้มไว้ประมาณนี้ก็ได้นะครับคือพยายามแบบ ฝั่งไหนทิศไหนที่ลมมาเนี่ยแล้วก็แง้มปิดบังไว้นะครับพยายามเลี่ยงลมนะครับพยายามเลี่ยงลมพยายามไม่ให้มันโต้สภาพอากาศนะครับไม่ใช่ว่าเปิดอ่ากลางวันเนี่ยก็เปิดมุ้งออกแล้วก็เอามาไก่มาครอบไว้อ่าใต้ถุนบ้านหรือครอบไว้ตรงที่เลี้ยงอ่ะแต่ว่าลมโกกทั้งวันเลยลมซัดลมซัดทั้งวันเนี่ยแบบนี้มันไม่บินอย่างแน่นอน ถ้าใครอยู่ในกลุ่มไลน์ผมนะครับแล้วก็ได้ดูคลิปไอ้สามหาชนกนะครับที่ไล่แข่งครั้งล่าสุดนะก่อนมันจะถ่ายคนนะก่อนมันจะถ่ายแซมนะครับก็ตอนไล่แข่งนะครับก็ดูไปดูไปมันจะมีช่วงหนึ่งนะครับที่มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเพิ่นพูดว่าอ่าขี่รถผ่านนะครับขี่รถผ่านหน้าซุ้มผมทีไรก็มีแต่ผมปิดมุ้งนะครับคือตอนนั้นผมเลี้ยงไอ้สามหาชนกในฤดูฝนนะครับ ครอบมุ้งไว้ตลอดขี่รถผ่านยามใดก็ครอบมุ้งขี่รถผ่านยามใดก็คลุมมุ้งไว้ปานอย่างกันปานไหนก็ยังเลี้ยงบินอยู่เนาะเห็นไหมนะครับซึ่งถามว่าฝนก็ตกนะครับอากาศก็แปรปรวนนะครับเราจะไปเปิดมันทำไมนะครับในฤดูนี้ก็เช่นกันนะครับลมโกกเนี่ยตอนกลางวันเนี่ยจะไปเปิดมุ้งทำไมก็คลุมมุ้งไว้เลยนะครับไม่ต้องไปเปิดมุ้งนะครับนี่แหละคือเหตุผลที่ว่าไอ้ไก่เลี้ยงมาดีแค่ไหนมันก็ไม่บินนะเพราะสภาพอากาศส่งผลต่อมันอย่างแน่นอน ไม่ใช่ว่าเราเลี้ยงมาอายุเยอะจนเป็นคนอ่าแบบเป็นผู้แบบมีประสบการณ์หลายปีครับจะเข้าใจตรงนี้นะบางคนแบบคือไม่เรียนรู้ไม่ซึมซับไปมันก็แบบไม่ไอ้นี่เลยนะครับคือเราต้องแบบพยายามนะครับถ้าจะเอาเลี้ยงไก่ก็ต้องเอาจริงเอาจังกับมันเนาะต่อมานะครับอันนี้คือวิธีเลี่ยงสภาพอากาศนะครับเลี่ยงสภาพอากาศก็ทำยังไงก็ได้นะครับอย่าเลี้ยงโต้สภาพอากาศนะครับต่อมามันไม่มีแดดทำยังไงอินฟราเรดก็ได้นะครับเช็ดน้ำกาแดดอินฟราเรดเนี่ย ถ้าไม่มีแดดนะครับเราเนี่ยจะเลี้ยงยังไงมันก็กระชับยากนะครับแต่ผมแนะนำให้อ่า น้องเลี้ยงเป็นน้ำอุ่นนะครับน้องเลี้ยงเป็นน้ำอุ่นนะครับ ถ้าใครเลี้ยงน้ำอุ่นนะนะครับสมมติว่าวันนี้ไก่ตัวย้วยนะนะครับเนี่ยวันนี้ฟ้าครึ้มมากนะครับเลี้ยงน้ำอุ่นเคยเอ้ยเคยเลี้ยงน้ำเย็นมาตลอดเลยนะไก่ออกกำลังกายแล้วก็เลี้ยงเช็ดน้ำครอบอินฟราเรดเนี่ยไก่โอเคมันก็จะกระชับมานิดนึงนะครับหรือบางคนแบบไม่มีแดดก็ไม่เลี้ยงไม่ไม่มีแดดก็แบบไม่เช็ดน้ำไม่อะไรเลยนะครับคือต้องเช็ดนะครับไม่มีแดดก็ให้อ่ามีอินฟราเรดสักหลอดหนึ่งนะครับไม่มีแดดก็มีอินฟราเรดสักหลอดหนึ่งนะครับแล้วก็น้ำที่เราเลี้ยงเนี่ยให้เลี้ยงเป็นน้ำอุ่นนะครับพอเราเลี้ยงน้ำอุ่นปุ๊บสังเกตได้เลยนะครับน้องเลี้ยงได้ สองสามวันปุ๊บไก่ตัวมันกระชับไปเลยนะครับไก่ตัวมันจะกระชับอย่างไอ้สามาชนกเห็นไหมที่พูดไปเลยนะครับผมเลี้ยงในฤดูฝนเนี่ยนะครับผมไม่ได้กาแดดอาทิตย์หนึ่งอ่ะผมเช็ดน้ำผมมั่นใจได้เลยกล้าพูดตรงนี้เลยอาทิตย์หนึ่งอ่ะผมเช็ดน้ำไม่ถึงสามครั้งนะครับ ผมแต่ว่าทุกครั้งที่ผมเช็ดนะผมเช็ดน้ำอุ่นนะครับการเช็ดน้ำอุ่นครั้งหนึ่งเนี่ยทำให้ไก่ตัวกระชับเลยนะนะครับไขมันส่วนต่างๆครับในร่างกายเนี่ยมันจะกระชับนะครับคือไก่อ่ะเราเลี้ยงออกกำลังกายมาดีแค่ไหนนะครับแต่ถ้าไม่เจอแดดไม่ได้กาแดดคือตัวมันจะไม่กระชับเว้ยนะครับออกกำลังกายทุกวันอย่างสม่ำเสมอพักผ่อนเพียงพอนะครับแต่ตัวไม่กระชับก็คือจบนะครับนี่เขาเรียกว่าไก่ไม่ได้แดดนะครับพอมันไม่พอมันไม่มีแดดนะครับผมแนะนำให้เราเลี้ยงเปลี่ยนมาเป็นน้ำอุ่นนะครับเลี้ยงน้ำอุ่นไปเลยนะครับใครจะบอกว่ายังไงอันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับลองไปทำดูนะครับเลี้ยงน้ำอุ่นแต่ข้อเสียการเลี้ยงน้ำอุ่นก็แน่นอนว่าก็ทำให้ขนแบบแห้งไวกรอบแต่ แต่ไก่อะมันก็ต้องเลี้ยงอยู่ดีป่ะนะครับไก่มันก็ต้องเลี้ยงคือมันจะเป็นยังไงมันก็กรอบก็ช่างมันสิมันจะเป็นอะไรก็แค่ขนแค่อะไรนะครับซึ่งเราเลี้ยงน้ำอุ่นไปเลยนะครับ เลี้ยงน้ำอุ่นนวดขานวดอะไรเขานะครับประมาณนี้นะลองปรับเปลี่ยนวิธีดูนะครับลองปรับเปลี่ยนวิธีดูมันจะช่วยให้เราเยอะมากๆเนาะหนึ่งนะครับก็คืออ่าการเลี่ยงลมนะครับการเลี่ยงลมในฤดูนี้ไม่ว่าจะฤดูหนาวฤดูฝนนะครับเลี่ยงนะครับไม่ต้องไปเปิดมุ้งโต้ลมทั้งวันนะครับทั้งคืนนะครับคือคุมมุ้งไว้เลยนะครับตอนกลางวันก็คุมมุ้งจะเอาไก่ลงดินก็คุมมุ้งนะครับ หรือจะจะจะแบบถ้าเราอยู่ด้วยอ่ะอาจจะเอา เปิดออกมาให้มันเดินเล่นกินหญ้าบ้างก็ได้นะครับ เปิดมาให้มันเดินเล่นกินหญ้าบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าเราแบบจะขังอยู่ในสุ่มเนี่ยนะครับ ก็คุมมุ้งไว้ตลอดเวลาเลยนะครับ แง้มๆไว้ถ้าเป็นกลางวันเนาะนะครับ ต่อมานะก็คือปรับเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงนะครับออกกำลังกายเหมือนเดิมปกตินะครับ แล้วก็ควรจะมีอินฟราเรดหนึ่งหลอดนะครับ ลอง search ใน TikTok ตอนนี้ผมปักตะกร้าไม่ได้เนาะ ถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้ก็ฝากกดติดตามไว้หน่อย อันนี้เป็นช่องใหม่ของผมนะครับ ซึ่งช่องเก่าผมโอ้โหแบบเสียดายผู้ติดตามคนแบบเยอะนะครับ โดนผมโดนโดนโดนแบนไปปีนี้นะ ก็ประมาณ สาม ครั้งได้แล้วมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ สร้างใหม่นะครับ ก็ตอนนี้ผมปักตะกร้าไม่ได้นะครับ จะเอาแบบสินค้ามาแนะนำเราก็ไม่ได้นะครับ ก็เพราะฉะนั้นยังไงฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ใครฟังมาถึงตรงนี้เนาะนะครับ อ่าหนึ่งแหละเลี่ยงสภาพอากาศ สองก็คือ เลี้ยงน้ำอุ่นนะครับ เลี้ยงน้ำอุ่น แล้วก็พยายามมีอินฟราเรดนะครับ เช็ดน้ำอุ่นแล้วก็มาอ่าให้อินฟราเรดนะครับ ให้เขาอาบอินฟราเรดนะครับ คลุมมุ้งไว้นะครับ อ่า ให้มันแห้งเนาะ แต่อินฟราเรดเนี่ย การใช้อินฟราเรดสำคัญเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าอินฟราเรดเนี่ยมันติดไฟเหมือนกันนี่นะครับ เราจะแบบไปอยู่ใกล้แบบของที่มันติดไฟง่ายๆ อันตราย อันตรายต้องต้องระวังเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ คลิปนี้คงไม่ตัดหรอก มันเนี่ยสิบนาทีนะครับ ไม่ตัดเลยนะครับ ก็ลงไปเลยเนาะ สวัสดีครับ